สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูมีข่าวที่มาแจ้งให้เด็กๆทราบนะคะ
ตอนนี้น้ำท่วมเป็นทะเลหมดเลย น้ำไหลแรงมากค่ะ
เด็กๆคงจะเห็นภาพในข่าวแล้วนะคะ ว่ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นหลายๆพื้นที่นะคะนักเรียนรู้สาเหตุหรือเปล่าว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่น้ำท่วมเนี่ยเกิดมาจากขยะอุดตันในท่อระบายน้ำค่ะ
ครูครับ แล้วเราจะช่วยยังไงได้บ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะมานะวันนี้คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนทำโครงงานพิเศษเกี่ยวกับการกำจัดขยะในโรงเรียนของเรานะคะเราลองมาสังเกตดูว่าขยะโรงเรียนของเราเนี่ยมีเยอะแล้วเราจะช่วยกันคิดว่าเราจะกำจัดขยะในโรงเรียนของเราได้ยังไงนะคะ
ฉันไม่เคยสนใจเรื่องขยะเลย มันน่าเบื่อจัง
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย บ้านของเราก็อาจจะน้ำท่วมเหมือนในข่าวนะ
งั้นวันนี้นะคะเราจะมาแบ่งกลุ่มทำงานกันพรุ่งนี้นะคะคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มลงพื้นที่ในการสำรวจบริเวณโรงเรียนของเราแล้วก็จะมานำเสนอสิ่งที่เราค้นพบและก็จะนำมาวิธีการแก้ไขปัญหาของแต่ละกลุ่มนะคะ
ดูนี่สิ ขยะล้นออกมาจากถังเลย แถมยังแยกประเภทไม่ถูกต้องด้วย
เห็นไหม ขวดน้ำพลาสติก เศษอาหาร กระดาษ แบบนี้จะนำมารีไซเคิลได้ยังไง
แล้วนี่ยังมีขวดพลาสติกวางเกลื่อนโต๊ะอีกเพียบเลย ทั้งที่ถังขยะอยู่ไม่ไกล
พวกเราเพิ่งไปสำรวจห้องน้ำมา น้ำก็ท่วม เพราะมีขยะอุดตันท่อ มันน่ารำคาญจังเลย ทำไมคนพวกนี้ถึงทิ้งขยะไม่เป็นที่เนี่ย
งั้นเรามาคิดหาวิธีจัดการปัญหาพวกนี้ดีกว่า ถ้าปล่อยไว้มันจะแย่ลงเรื่อยๆนะ
ฉันว่าเราต้องทำให้คนเห็นว่าการทิ้งขยะผิดที่ทำให้ส่งผลเสียยังไงบ้าง
ใช่ เราต้องทำโครงการให้ทุกคนเข้าใจและร่วมมือกัน
นี่นี่นี่ฉันเจอข้อมูลน่าสนใจ ขยะพลาสติกใช้เวลาย่อยสลายเป็นร้อยปีเลยนะ
แล้วรู้ไหมขยะที่เราทิ้งทุกๆวัน สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแยกประเภทถูกต้อง
ฉันคิดว่าเราควรทำโครงการสามอย่าง ปรับตัวป้องกันและปฏิบัติตามที่ครูสอน
ใช่ คือปรับตัว คือเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งขยะ ป้องกัน คือเราต้องหาวิธีลดขยะตั้งแต่ต้นทาง
และปฏิบัติล่ะ
คือลงมือทำจริงๆไง เช่น การทำถังขยะแยกประเภท ที่ชัดเจนหรือทำป้ายรณรงค์
ฉันมีไอเดียเจ๋งๆว่าทำไมเราไม่ทำธนาคารขยะล่ะ ให้นักเรียนนำขยะรีไซเคิลมาแลกคะแนนสะสม เดี๋ยวนะ ถ้าขยะมีค่าคนก็จะไม่ทิ้งมั่วๆ ฉันชอบไอเดียนี้
แต่เราต้องทำให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าทำไมต้องกำจัดขยะด้วย ไม่ใช่เพราะทำแค่อยากได้คะแนน
งั้นเรามาทำวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกันไหม แล้วเปิดในตอนเช้าก่อนเข้าเรียน
เยี่ยมเลย งั้นเรามาแบ่งหน้าที่กัน เพื่อนๆทุกคนครับ มาร่วมกิจกรรมโรงเรียนของเรา โลกของเรากันนะครับ
พวกเรามีกิจกรรมสนุกๆมากมาย มาเรียนรู้การกำจัดขยะอย่างถูกวิธีกันเถอะ
มาทดสอบกันขยะชิ้นนี้ควรทิ้งลงถังไหนกันนะ
แย่จังดูเหมือนจะไม่มีคนสนใจเลย เดี๋ยวนะฉันมีไอเดีย นี่ไงถ้าเราแสดงให้เห็นว่าขยะทำให้น้ำท่วมยังไง คนคงสนใจมากขึ้นแน่ๆ
เจ๋งมาก เราจะได้แสดงภัยพิบัติที่เกิดได้จริงๆ
ครูดีใจมากที่เห็นพวกเธอทำงานกันแบบนี้ แต่ครูคิดว่าแค่แสดงความคิดเห็นเนี่ยมันยังไม่พอนะ
คุณครูหมายความว่ายังไงคะ
ครูว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะบอกการแก้ไขปัญหานอกจากจะบอกว่าแค่ไม่ให้ทิ้งขยะลงบ่อ
จริงด้วยเราต้องแสดงให้เห็นทั้งปัญหาและวิธีแก้
ขอเชิญตัวแทนกลุ่มโรงเรียนของเราขึ้นมานำเสนอผลงานค่ะ ครูว่าวันนี้พวกเราได้เรียนรู้บทบทบาทสำคัญกันแล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและขยะของเรา
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและคุณครูทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการ ปรับตัวป้องกันปฏิบัติเพื่อระงับภัยพิบัติจากสิ่งแวดล้อมครับ
จากการสำรวจพวกเราพบว่าโรงเรียนของเรามีปัญหาเรื่องการกำจัดขยะเป็นอย่างมาก ทั้งการทิ้งขยะไม่เป็นที่และการไม่แยกขยะค่ะ
ซึ่งปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทำให้โรงเรียนสกปรก แต่ยังเป็นสาเหตุน้ำท่วมขังในโรงเรียนด้วย
และถ้าทุกคนยังทิ้งขยะแบบนี้ อนาคตเราอาจจะเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ เหมือนที่ปรากฏในข่าวได้
เดี๋ยวเราเข้าไปหลบฝนในอาคารกันก่อน
นี่ไงล่ะ น้ำเกิดขึ้นจริงๆแล้ว
ทุกคนครับ นี่คือตัวอย่างที่เราพยายามจะบอก เก็บขยะที่อุดตันท่อกันนะครับ
นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการสื่อ เราต้องปรับตัว เปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งขยะ
ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาด้วยการจัดการขยะอย่างถูกวิธี
และปฏิบัติร่วมมือกันดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเรา
เราขอนำเสนอโครงการธนาคารขยะ และทีมพิทักษ์ท่อระบายน้ำเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลโรงเรียนของเราค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับโรงเรียนเราที่มีขยะอุดตัน ในเรื่องของท่อน้ำอุดตัน วันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้อีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่น่าภาคภูมิใจสำหรับโรงเรียนเรานะครับ ปัญหาขยะอุดตันท่อน้ำบัดนี้ได้หายไปแล้ว และโรงเรียนเราก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ และนี่ก็เป็นเพราะว่าเรามีกลุ่มนักเรียนนะครับที่ได้ทำโครงการดีๆนะครับ ที่มาช่วยในการลดปัญหาในเรื่องของขยะอุดตันท่อน้ำนะครับ ขอเชิญนักเรียนกลุ่มที่ทำโครงการนะครับในในเรื่องของการลดขยะเดินขึ้นมารับรางวัลบนเวทีได้เลยครับ
พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือครับ จากวันนั้นที่ฝนตกทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการจัดการขยะ
นอกจากนี้ทีมพิทักษ์ท่อระบายน้ำของเรา ยังช่วยตรวจสอบและทำความสะอาดท่อระบายน้ำสัปดาห์ละครั้งทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังอีกเลยค่ะ
เห็นไหมครับโครงการของเราได้ผลจริงๆ
และนี่คือความรู้ที่เราอยากจะฝากไว้ ขยะทุกชิ้นมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเราทุกคนสามารถช่วยกันได้ด้วยสามวิธีง่ายๆ
หนึ่ง ลดการใช้ ใช้เท่าที่จำเป็น
สอง นำกลับมาใช้ใหม่ ใช้ซ้ำให้คุ้มค่า
สาม รีไซเคิลและแยกขยะให้ถูกต้อง
เราต้องร่วมมือกัน เพราะโลกเป็นของเราทุกคน
ครูภูมิใจในตัวของพวกเธอนะคะ พวกเธอไม่ได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน แต่ก็ยังสอนให้ทุกคนรู้จักการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
นี่แหละครูพลังของเด็กๆ ถึงจะเล็ก แต่ถ้ารวมกันเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้